ที่อยู่ในมือพลนะครับก็คือกะหล่ำดอกนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในผักที่เป็น superfood นะครับเราจะเอามาย่างในเตาอบและทำเป็นซุปอร่อยๆกันครับ เราใช้กะหล่ำดอกอยู่สองหัวใหญ่ๆส่วนที่เป็นดอกเนี่ยชั่งน้ำหนักแล้วนะครับจะอยู่ที่เก้าร้อยกรัมแล้วก็หอมใหญ่สองหัวนะครับสำหรับหอมใหญ่นี่เดี๋ยวเราก็จะซอยเล็กน้อยนะครับกระเทียมนะครับใช้อยู่ที่สี่กลีบใส่ตามลงไปนะครับส่วนของใบกะหล่ำเนื่องจากว่ากะหล่ำดอกรสเขาก็จะค่อนข้างจืดนิดหนึ่งนะครับเราจะปรุงด้วยเครื่องเทศที่หลากหลายครับพลมีลูกผักชีที่เอาไปคั่วแล้วนะครับมียี่หร่าครับผมโขลกครับผม โขลกให้แหลกนะครับแล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วยปาปริก้าขมิ้นครับผมเกลือครับ พริกไทย ผสมให้เข้ากันนะครับเราก็จะได้เครื่องเทศรวมลักษณะนี้ครับเดี๋ยวเราจะเตรียมถาดอบนะครับรองด้วยฟลอยด์ครับ น้ำมันมะกอกนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะครับข้าวผักของเรากับน้ำมันมะกอกนะครับ ใส่ลงในถาดอบครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่เครื่องเทศผสมที่เราเตรียมไว้นะครับปิดหน้าด้วยฟลอยด์นะครับเราจะนำเข้าอบนะครับโดยปิดหน้าด้วยฟลอยด์ยี่สิบนาทีหลังจากนั้นนะครับถอดฟลอยด์ออกแล้วก็อบต่อให้ขึ้นสีเล็กน้อยอีกห้านาทีครับ ระหว่างที่เราอบเจ้ากะหล่ำดอกของเรานะครับเราก็จะปอกมันแล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆนะครับเราใช้มันอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกรัมนะครับเนยนะครับ ละลายเนยนะครับ ใส่มันฝรั่งลงไปครับ เดี๋ยวเราลดไฟนิดนึงนะครับตอนนี้กะหล่ำดอกของเราครบยี่สิบห้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวพลจะนำออกมาแบ่งไว้เล็กน้อยนะครับเอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าจานครับส่วนที่เหลือนะครับใส่ลงไปรวมกันเลยครับ สูตรนี้นะครับเราทำเป็นมังสวิรัตินะครับดังนั้นเราจะใช้น้ำสต๊อกผักนะครับพอซุปของเราเดือดนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือปิดฝาครับลดลงมาเป็นไฟกลางครับเราจะต้มให้ทุกอย่างเนี่ยสุกนุ่มดีใช้เวลาไม่นานครับสิบห้านาทีครับ ถ้าเผื่อเรากลัวไม่มั่นใจว่าเขาสุกดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองเอามีดแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางนะครับของมันฝรั่งถ้ามีแรงต้านแปลว่ายังไม่สุกครับแต่ด้วยความร้อนแบบที่เราปิดฝานะครับแล้วก็ใช้เวลานานถึงสิบห้านาทีเนี่ยสุกแน่นอนครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะปั่นส่วนประกอบทุกอย่างนะครับให้เนียนดีก่อนถ้าเผื่อเราต้องการจะปรุงนะครับก็ปรุงเพิ่มด้วยเกลือและพริกไทยครับ เพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวัน พอดีวันนี้ในครัวของพลมีอัลมอนด์นะครับโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์เล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นซุปในรูปแบบวีแกนนะครับ รับประทานง่ายๆ แล้วเพื่อนๆสามารถทำหม้อใหญ่ๆไว้เหมือนพลเนี่ยครับ เก็บไว้เป็น portion นะครับ ถ้าจะแช่เย็นก็ควรรับประทานภายใน ห้า วันนะครับ ไม่งั้นก็แช่แข็งไปเลย อยู่ได้เป็นเดือนครับ